สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมเนาะวันนี้ก็พา FC มาตกปลาครับผม เพราะว่าอยู่บ้านก็ฝนตกแล้วก็ไม่มีอะไรทำครับผมจริงๆเนาะดูสถานที่ครับผม นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ผมน้ำน้อยๆเนาะ หมายที่ นักตกปลาชอบมองข้ามครับผม พอปลาขึ้นมาบางทีก็ปลาขึ้นมาเยอะอยู่ พอบึงกาฬพายุเข้าช่วงนี้พายุเข้า ลักษณะก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผม ไปใส่เหยื่อก่อน รอลุ้นครับผม เตรียม นี่ก็คล่องน้อยครับผม <laughs> เอาเต็มนี่ก็กลับบ้านแล้วไป นั่งมุมเหมาะๆอันนั้นก็พอได้กินอยู่พอได้แก้วอยู่ครับผม เหยื่อบ้านๆเราเหยื่อไส้เดือน โอ้ฝนก็จะมาแล้วครับ ไส้เดือน ฝนทำท่าว่าจะตกครับผมเนี่ย อ้าวฝนลงเม็ดแล้ว โอ้ลืมกระดิ่ง น้ำขึ้นอยู่ครับผมน้ำขึ้น ฝนตกมาเมื่อคืน ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว FC เอาเบ็ดมาแค่อันเดียวครับผมไม่ได้เอามาเยอะ กลัวเอาปลากลับไม่ไหว <laughs> ก็รอชมครับผม หมายธรรมชาติบ้านเรา คนนักตกปลาชอบ มองข้ามหมายเล็กๆ ก็ว่างๆก็หาอยู่หากินครับผมอยู่บ้านก็ รู้สึกเซ็งๆยังไงก็ไม่รู้ครับผม ก็ทำแต่ ฝากให้ FC ก็เสร็จแล้วล่ะครับผม ช่วงเย็นๆครับผมก็เลยออกมาตกปลาหน่อย